ตอนที่ห้าร้อยเก้าสิบห้า มังกรหลายร้อยตัว ลำแสงสีดำที่พร้อมจะกัดกร่อนทุกสรรพสิ่ง และลำแสงสังหารมากมายที่ประสานเข้าด้วยกัน มันทำให้ผู้คนในรอบได้แต่แสดงสีหน้าที่ตื่นตระหนกออกมา ณนี่กลุ่มผู้คนได้แต่ผงะไป และไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เลยแม้แต่น้อย หากมองออกไปแล้ว ก็จะเห็นได้ถึงพลังทำลายอันร้ายกาจ มันได้ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมดแล้ว จึงส่งผลให้ท้องฟ้ามืดลง ซึ่งเหมือนกับขุมนรกเลยก็ไม่ปาน และในเวลาเดียวกันนี้ ข่ายอาคมสังหารอนันตการมากมาย ก็ได้ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมด แถมยังส่งเสียงร้องดังสนั่น เหมือนดังกระบี่เทวะที่ไม่มีสิ่งใดสามารถหยุดยั้งมันได้ ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักจินหยาง และนิกายหลายรูป ต่างก็สั่นสะท้านไป ด้วยสีหน้าที่ดูดุร้ายมากขึ้นไปอีก ลี่ยำ ชายชราในชุดสีม่วง ได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่เขาจะเรียกหยดน้ำฝนที่มีจำนวนมากขึ้นไปอีก ผึบผึบผึบ เสียงดังสนั่นถูกส่งออกมา ขณะที่มังกร ลำแสงสีดำ และลำแสงสังหารถูกทำลายลง ก่อนที่หยดน้ำพวกนั้นจะพุ่งออกไป ผู้อาวุโสสำนักจินหยางได้ประสานมือเข้าหากัน พร้อมทั้งส่งพลังบดขยี้ออกไป ทำลายทุกสิ่งอย่างที่ขวางหน้าเอาไว้ แล้วจากนั้นก็พุ่งเข้าใส่ทางหลินเทียนในเวลาเดียวกัน หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าเย็นเยือกออกมา ก่อนที่จะกระทืบเท้าลงไปกับพื้น ทำให้อักขระมากมายปรากฏขึ้นมา ก่อนที่พวกมันจะหลั่งไหลลงไปที่ผืนด้านใต้ ข้าเองก็อยากจะเห็นเหมือนกัน ว่าเจ้าจะสามารถป้องกันการโจมตีของข้าได้อีกนานเท่าไหร่กัน เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือก มังกร ลำแสงสีดำ และลำแสงสังหารมากมาย ได้พุ่งออกไปอย่างบ้าคลั่ง ในเวลาเดียวกันนี้เอง ที่เขาได้ส่งความคิดออกไป เพื่อส่งศพห้าร่างที่เหลืออยู่ ได้พุ่งออกไป ทำให้พวกมันส่งเสียงคำรามอย่างดังออกมา พร้อมๆกับคลื่นพลังสีดำทมิฬที่พุ่งเข้าใส่ทางชายชราชุดสีม่วง บุ้ม การปะทะกันอย่างรุนแรง ส่งผลให้มิติโดยรอบ ถึงกับสั่นไหวไม่หยุดหย่อน พร้อมๆกับเสียงมังกรคำรามอย่างดัง การโจมตีของผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสองร้ายกาจมาก สามารถทำลายทุกสิ่งอย่างได้ก็จริง แต่ว่าแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่มันก็เป็นเพราะว่าการโจมตีที่หลินเทียนสร้างขึ้นมานั้น มีจำนวนมากเกินไป และยังไม่มีวันมอดดับลง จึงทำให้พวกมันได้ถูกทำลายลงไป ได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่อีกครั้ง และทำให้ทั้งสองคนนี้เหน็ดเหนื่อยกับการตอบโต้ เสมือนว่าไม่มีทางที่พวกเขาจะทำลายมังกรนั้นลงได้ ซึ่งภายใต้การโจมตีเหล่านี้ มันยังคงประสานไปด้วยศพทั้งห้า จึงทำให้สถานการณ์ยิ่งตกต่ำลงไปอีก ลี่ยำ สีหน้าของพวกเขาได้ซีดลงอย่างมาก พวกเขาที่เป็นถึงผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋ากลับถูกไล่ต้อน โดยผู้เชี่ยวชาญเขตแดนจักรพรรดินภา จนต้องตกอยู่ในสภาพที่อนาถเช่นนี้ หลินเทียนยังคงยืนอยู่บนภูเขา กำลังควบคุมสถานการณ์โดยรอบเอาไว้ และได้ส่งอัคระมังกรออกไปอีก เพื่อดึงเอาพลังในสถานที่แห่งนี้กลับขึ้นมา มันคือพลังที่แปรเปลี่ยนกลายเป็นเกลียวคลื่นที่โหมกระหน่ำออกไป ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมด ผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสอง ได้แต่ตกอยู่ในสภาพที่น่าสังเวชและไม่สามารถหลบเลี่ยงการโจมตีเหล่านี้ได้แม้แต่น้อย ขณะที่พวกเขาพากันส่งเสียงออกมา ก็แยกไม่ออกเลยว่าเป็นเสียงคำรามแห่งความโกรธเกรี้ยว หรือว่าเสียงกรีดร้อง ก่อนที่ร่างกายของพวกเขาจะถูกกัดกร่อน และทำให้เลือดสาดกระจายไปรอบทิศทาง หลังจากที่เกลียวคลื่นได้ผ่านพ้นออกไปแล้ว พวกเขาก็เริ่มก่อร่างขึ้นมาอีกครั้ง ด้วยใบหน้าที่ซีดลงยิ่งกว่าเดิม ขณะที่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยสายตาที่ดุร้ายถึงขีดสุด งั้นก็มาต่อกัน หลินเทียนได้แต่ส่งเสียงออกมา มือของเขาได้ประสานเข้าหากัน ส่งผลให้ข่ายอาคมสังหารอนันตกาลทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ชั้น พลันเปล่งแสงเจิดจรัสออกมา พร้อมๆกับสร้างลำแสงสังหารที่พร้อมจะลบล้างทุกสรรพสิ่งขึ้น แน่นอนว่าเขาไม่มีทางปล่อยทั้งสองคนนี้เอาไว้อย่างแน่นอน ดังนั้นถึงได้หมุนวนพลังถึงขีดสุด บุ้ม พลังทำลายอันร้ายกาจและรุนแรง ได้ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ทั้งหมดแล้วเลยยำเอ๋ย ถึงอย่างไรวันนี้ข้าก็ต้องฆ่าเจ้าให้ได้ ข้าจะทำให้เจ้าได้ตายทั้งเป็น ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักจินหยางและนิกายไร้รูป ต่างก็พากันส่งเสียงออกมา ประกายแสงสัจธรรมแห่งการบดขยี้และสายฝนได้ปรากฏขึ้นมา และส่งผลให้เกิดขึ้นสายฝนที่รุนแรงขึ้นภายในสถานที่แห่งนี้ พร้อมๆกับตะข่ายทำลายล้างที่ฉีกทุกสิ่งโดยรอบออกเป็นชิ้นๆ หลินเทียนยังคงแสดงสีหน้าราบเรียบออกมา พร้อมๆทั้งสรรสร้างสถานที่บรรลุของเจ้าสวรรค์เหลือนออกมา เพื่อปกคลุมร่างกายของตนเอาไว้ ก่อนจะส่งพลังโจมตีทั้งหมดออกไปด้านหน้า บุ้ม พลังอันร้ายกาจได้อัดเข้าใส่กันกว่าหลายสิบลมหายใจ หลังจากที่ผ่านไปนานหลายสิบลมหายใจแล้ว แรงระเบิดที่ทรงพลังได้ส่งร่างของผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสองกระเด็นออกไปไกล ก่อนจะบดขยี้ร่างกายของพวกเขาจนสลายหายไปอีกครั้ง ในเวลาเดียวกันนี้เองที่ร่างของหลินเทียนก็สั่นสะท้านไปไม่ต่างกัน เพราะว่าการโจมตีด้วยสัจธรรมทั้งสองนั้นได้ทำลายการสรรสร้างของเขาลงในพริบตา และหากว่าไม่ได้เป็นเพราะเขาเบี่ยงหลบออกไปอย่างรวดเร็วแล้วล่ะก็ ก็คงจะทำให้เขาได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวง แม้จะไม่ได้เป็นเช่นนั้น แต่ร่างกายของเขาในตอนนี้กลับรู้สึกปวดร้าว แถมยังมีเลือดไหลกลับขึ้นมาตามลำคอ ดวงตาของเขาพลันเป็นประกายเย็นเยือกออกมา ก่อนที่เขาจะกลืนเลือดเหล่านั้นกลับลงไป ระหว่างที่จ้องมองออกไปด้วยสายตาที่เย็นชา ผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสองได้ก่อร่างขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พวกเขาเรียกเอาพลังสัจธรรมออกมาอีกครั้งอย่างไม่รอช้า พวกเขาใช้พลังประสานเข้าด้วยกัน พร้อมๆกับฉีกร่างของมังกร ลำแสงสีดำและลำแสงสังหารออกเป็นชิ้นๆ เสียงพุ่งผ่านอากาศพลันดังขึ้น ระหว่างที่ผู้อาวุโสสูงสุดสำนักจินหยางได้ปรากฏตัวข้างๆหลินเทียน ตายไปซะ เขาได้พูดออกมาด้วยสีหน้าที่ดุร้าย ก่อนจะเหวี่ยงฝ่ามือขวาออกไปยังศีรษะของหลินเทียนอย่างจัง หลินเทียนได้หันหน้ากลับไปทางเขาด้วยสีหน้าไม่แยแสและเย็นชาเป็นอย่างมาก ระหว่างที่อักขระมังกรที่มองไม่เห็นได้เปล่งประกายแสงขึ้นมา และตอนนี้เองมีเสียงคำรามอย่างดังถูกส่งออกมา พญานาคได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมๆกับกลุ่มหมอกสีดำเข้มด้วยความเร็วอันร้ายกาจแล้วฟาดหางเข้าใส่แผ่นหลังของผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักจินหยางอย่างฉับพลัน บุ้ม ร่างของผู้อาวุโสสูงสุดสำนักจินหยางได้ปลิวออกไปกระแทกกับก้อนหินที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกล พร้อมทั้งกากเลือดออกมาคำโต พญานาคได้โอบล้อมร่างของหลินเทียนเอาไว้ที่ใจกลาง พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมาด้วยดวงตาที่ดุร้ายอีกครั้ง ก่อนที่กลุ่มคนรอบนอกจะพากันแสดงสีหน้าที่ตกตะลึงออกมาตามๆกัน นี่มันพญานาคนั้นหรือ พญานาคนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตในตำนาน ซึ่งหาดูได้ยากยิ่ง และตามบันทึกเก่าแก่แล้ว มันมีสายเลือดของมังกรไหลเวียนอยู่ภายในร่างกาย ซึ่งสามารถวิวัฒนาการกลายเป็นมังกรที่สามารถต่อกรกับเจ้าสวรรค์ในตำนานได้ ไม่คิดเลยว่าภายในสถานที่แห่งนี้จะมีพญานาคอยู่ด้วย ดูเหมือนมันกำลังช่วยเหลือหลินเทียนอยู่นะนะนี่และหลายคนได้แต่ผงะไป พญานาคสีดำตนนี้ได้เหวี่ยงอัดร่างของผู้อาวุโสสูงสุดสำนักจินหยางออกไป แถมยังโอบล้อมร่างของหลินเทียนเอาไว้ นี่มันแสดงให้เห็นแล้วว่ามันอยู่ข้างหลินเทียน หลินเทียนได้หันไปมองยังร่างกายของพญานาคเล็กน้อย มันได้ก้มหัวลงมองเขาด้วยสายตาที่แดงก่ำ พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมาอีกครั้ง ระหว่างที่มองไปยังชายชราชุดม่วง เขาถึงกับแสดงสีหน้าประหลาดใจออกมา ก่อนที่เขาจะเสยะยิ้มทันที ขอบคุณเจ้ามาก เขาได้กล่าวออกไป ก่อนหน้านี้ตอนที่ฝ่ายตรงข้ามพยายามโจมตีเขา เขาสามารถสังหารมันได้ในทันที แต่ก็เลือกจะไว้ชีวิตของมันเอาไว้ เพราะคิดว่าฝ่ายตรงข้ามมีสายเลือดของมังกรที่ไหลเวียนอยู่ ดังนั้นการสังหารมันจึงเป็นเรื่องที่ถือว่าน่าเสียดายมากๆ ตอนนี้เขาได้มาที่นี่อีกครั้ง ซึ่งพญานาคตัวนี้กลับโผล่ออกมาช่วยเหลือเขาต่อกรกับผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสอง นี่มันจึงทำให้เขารู้สึกประหลาดใจไม่น้อย เพราะคนบางคนมันต่ำช้ายิ่งกว่าสัตว์อสูรแบบนี้ซะอีก เพราะอย่างน้อยๆมันก็ยังมีความซาบซึ้งใจ แต่มนุษย์บางคนกลับตอบแทนผู้มีพระคุณด้วยความอกตัญญู แม้ว่าเขาจะไม่ได้ต้องการความช่วยเหลือจากมัน แต่การที่ฝ่ายตรงข้ามก้าวออกมาแบบนี้ มันก็ทำให้เขารู้สึกซาบซึ้งเช่นเดียวกัน ถือว่าการปล่อยมันไปครั้งก่อนหน้านี้ไม่เสียเปล่าเลยจริงๆ ฆ่าพวกมันด้วยกันเถอะ เขาได้พูดออกมา ตอนนี้เองที่พญานาคได้ส่งเสียงคำรามออกมา ระหว่างที่กลุ่มหมอกสีดำยิ่งเข้มข้นขึ้นไปอีก พร้อมทั้งกระโจนเข้าใส่ชายชราในชุดสีม่วง และมันก็เป็นตอนนี้เองที่หลินเทียนได้พบว่ามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าเก่ามาก เพราะในตอนนี้มันตัดผ่านไปยังเขตแดนครึ่งก้าวของเจ้าแห่งเต๋าไปแล้ว และทำให้กลุ่มหมอกของมันผสมผสานไปด้วยพลังแห่งสัจธรรมเล็กน้อย มุมปากของเขาได้ยกตัวขึ้นมาเป็นรอยยิ้ม พร้อมทั้งกระทืบเท้าลงไป ทำให้ลำแสงมากมายได้ไหลซึมเข้าสู่ลำตัวของพญานาคอย่างรวดเร็ว นี่จึงทำให้กลิ่นอายของมันยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก เสมือนว่ามันตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งเต๋าแล้วจริงๆ แน่นอนว่าตัวของพญานาคเองก็สัมผัสได้ถึงจุดนี้ จึงได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งกระโจนเข้าใส่ร่างของชายชราชุดม่วงในทันที สีหน้าของชายชราชุดม่วงถึงกับเปลี่ยนไปอย่างมาก พร้อมทั้งตอบโต้กลับไปอย่างรวดเร็ว และมันก็เป็นเพราะว่าต้องรับมือกับการโจมตีของหลินเทียน จึงได้ทำให้พลังของเขาเหลืออยู่เพียงแค่สองในสิบเท่านั้น แต่พญานาคตัวนี้ให้ความรู้สึกที่อันตรายเป็นอย่างมาก แถมกลุ่มหมอกที่ปกคลุมร่างกายของมันเอาไว้ ก็ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัว ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักจินหยางที่อยู่ห่างออกไป ก็ได้แต่ส่งเสียงคำรามออกมา ก่อนที่เขาจะพยุงตัวเองกลับขึ้นมาจากพื้น ด้วยสีหน้าที่โกรธจัดเลยยำเอ๋ย เขาได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง เขาที่กำลังจะโจมตีเข้าใส่หลินเทียน กลับถูกพญานาคตัวนี้อัดปลิวกระแทกออกไปไกลในวินาทีสุดท้าย ซึ่งแม้ว่ามันจะยังไม่ได้ตัดผ่านไปยังเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า ทว่ากลับมีร่างกายที่แข็งแกร่งไม่ได้ไปกว่าเขาเลยแม้แต่น้อย จึงทำให้กระดูกและอวัยวะภายในของเขาแหลกสลายไปเกือบทั้งหมด เมื่อได้ยินเสียงคำรามนี้แล้ว หลินเทียนก็ได้หันหน้ากลับไปมองในทันที เจ้าคิดว่าหากเมื่อกี้นี้มันไม่ช่วยข้าเอาไว้ เจ้าจะสามารถฆ่าข้าได้อย่างนั้นหรือ เขาได้พูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบ ผู้อาวุโสสูงสุดสำนักจินหยางที่กำลังจ้องมองมาทางเขาด้วยสายตาที่ดุร้าย ได้ส่งเสียงออกมาว่า หากว่าไม่ใช่เพราะมันแล้ว เจ้าก็ บุ้ม ภูเขาแห่งนี้ได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน ระหว่างที่พลังอันมหาศาลจะระเบิดออกมาอย่างรุนแรง หลินเทียนยังคงยกมือขึ้น ประสานเข้าหากัน ก่อนที่จะปรากฏโซ่ตรวนที่สร้างขึ้นมาจากอัคระมังกรมากมาย ที่ปกคลุมพื้นที่โดยรอบเอาไว้ มังกรคำรามหมื่นมังกรสังหาร เสียงมังกรคำรามดังสนั่นหวั่นไหว มันกึกก้องไปทั่วท้องนภาแห่งนี้ ณ ตอนนี้เขาได้อาศัยข่ายอาคมฝังมังกรที่เป็นรากฐาน เพื่อเรียกใช้ทักษะแก่นแท้หนึ่งในเก้าทักษะฝังมังกรขึ้นมา อย่างทักษะหมื่นมังกรสังหาร ปรากฏร่างของมังกรนับหมื่นตัวขึ้นมา ไม่เพียงแต่มีรูปร่างที่ใหญ่โต แต่กลับปกคลุมไปด้วยอักขระมากมาย นี่มันอะไรกัน อักขระมังกรงั้นหรือ นะนี่มันไม่ใช่ทักษะของตระกูลค้นมังกรงั้นหรือ ไม่ ไม่ใช่ อย่างมาก ทักษะของตระกูลค้นมังกรก็ทำได้เพียงแค่ อาศัยพลังจากก้อนคริสตัลวิญญาณ ไม่ได้ดูอลังการขนาดนี้ แถมอักขระนี้ยังเปล่งประกายออกมามากกว่าเก่า นี่มันไม่ใช่อักขระมังกรธรรมดาธรรมดา สีหน้าของผู้คนโดยรอบได้เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง ผู้อาวุโสสูงสุดของนิกายไร้รูปได้แต่มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปอย่างใหญ่หลวง พร้อมทั้งส่งเสียงออกมาอย่างดังว่า นะนี่ นี่มันไม่ใช่อักขระมังกร นี่มันคือตาประทับมังกร ใช่ ใช่จริงๆด้วย เจ้าได้รับคัมภีร์ฝังมังกรฉบับสมบูรณ์งั้นหรือ ตระกูลขนมังกรที่ได้รับเศษเสี้ยวของคัมภีร์นี้ ยังสามารถใช้อักขระมังกรผสานเข้ากับก้อนคริสตัลวิญญาณ เพื่อเรียกใช้ทักษะระดับต่ำและยังค้นหาคริสตัลวิญญาณได้ แต่ว่าคัมภีร์ฝังมังกรฉบับสมบูรณ์นั้น สามารถเรียนรู้อักขระมังกรทั้งหมด และยังสามารถสร้างตาประทับมังกรจากอักขระเหล่านี้ เพื่อสามารถควบคุมสถานการณ์ของโลกใบนี้สำหรับการต่อสู้มีเพียงผู้ที่ครอบครองคัมภีร์ฝังมังกรฉบับสมบูรณ์เท่านั้น ถึงจะสามารถใช้ตาประทับมังกร และควบคุมสถานที่และสถานการณ์บนโลกใบนี้ได้ นี่เจ้าได้รับคัมภีร์ฝังมังกรฉบับสมบูรณ์ของเจ้าสวรรค์จางหลงมาอย่างนั้นหรือ ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักจินหยางก็ได้แต่สั่นไปไม่หยุดและอดก้าวถอยกลับไปไม่ได้ ก่อนหน้านี้หลินเทียนเองก็เคยใช้ทักษะฝังมังกรภายในสำนักหยูหัว และการต่อสู้เมื่อคู่ เขาก็ได้ส่งตาสัญลักษณ์มังกรออกไป เพื่อดึงเอาพลังภายนอกออกมา โดยที่คนอื่นไม่สามารถมองเห็นได้ ดังนั้นจึงไม่รู้ว่าเขาทำอะไรลงไป แต่ตอนนี้เขาได้ใช้หนึ่งในทักษะหลักของคัมภีร์ฝังมังกรออกมา จึงทำให้ปรากฏตาประทับมังกรขึ้นกลางฟากฟ้า และชายชราในชุดสีม่วงเองก็ตระหนักได้ จึงได้ทำให้ผู้คนในรอบต่างก็พากันหวาดหวั่นเพราะว่าหลินเทียนครอบครองคัมภีร์ฝังมังกรฉบับสมบูรณ์เอาไว้ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ ที่เขาสามารถสร้างมังกรที่น่ากลัวออกมาได้ แถมยังท้าทายนิกายไร้รูปให้มายังที่แห่งนี้อีก ที่แท้เขาก็ครอบครองทักษะฝังมังกรฉบับสมบูรณ์ และสามารถใช้พลังของภูเขาฝังเทวะได้นี่เอง กลุ่มคนได้พากันผงะไป ผู้อาวุโสสูงสุดของสำนักจินหยางเอง ก็ได้แต่สั่นสะท้านด้วยความรู้สึกขนหัวลุก หลังจากที่มองออกไปยังตาประทับมังกรมากมาย เพราะว่ามันคือทักษะของเจ้าสวรรค์ ชายฉลาดจุดม่วงที่อยู่ห่างออกไปเอง ก็ได้แต่ผงะไปด้วยความมือลอยของเขา มันจึงได้ทำให้พญานาคตวัดร่างของเขาปลิวออกไปไกล และทำให้ครึ่งร่างของเขาแหลกสลายหายไป และก็ยังคงจ้องมองมาทางหลินเทียนด้วยใบหน้าที่ตกตะลึงเช่นเคย หลินเทียนได้หันมองออกไปทางเขา พร้อมกับเสยะยิ้มออกมาว่า นี่แหละคือวิชาที่ไม่มีชื่อที่จะว่า เสียงคำรามของมังกรอย่างดังได้ถูกส่งออกมา ระหว่างที่มังกรนับหมื่นตัวได้เคลื่อนไหวพร้อมๆกัน พวกมันได้พากันโถมโจมตีเข้าใส่ผู้อาวุโสสูงสุดทั้งสองอย่างรวดเร็ว ฟุบ ฟุบ กองเลือดได้สาดกระจายออกไปทั่วทิศทางในทันที